เดี๋ยวบังก่อนบังไว้ก่อน ขอเปิดตัวยิ่งใหญ่ก่อนเอาตะข่ายบังก่อน
<laughs> แล้วเขาก็จะแหวกม่านประเพณีออกมา
อย่างนี้
<laughs> กลับมาในสยามเด็กเล่นครับซึ่งตอนนี้ได้เวลาที่ต้องบอกว่าเราจะมีการโชว์แน่นะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับอยากจะนำทุกท่านมาที่จุดนี้สักนิดหนึ่ง
จุดไหนคะ
นี่ฮะจุดนี้ของเราครับ
ไปอีกไหม
อย่าไปอีกนิดหนึ่งฮะนิดหนึ่ง
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับผม
มาที่จุดนี้ของเรามาที่จุดนี้
ครับผม
นะฮะซึ่งจุดนี้ของเรานะครับผมนะฮะเดี๋ยวนะ
เป็นช่วง entertain แล้วเป็นช่วง entertain
ใช่เป็นช่วง entertain นะครับให้ทีมงานนะครับมุดไปคุยใกล้ๆเขานะครับเพราะว่า
<laughs> ไม่ต้องบอก
<laughs> นะฮะ
<laughs> ไม่ต้องบอก
คือบอกก่อนว่านะครับ
เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้ว
ใช่แต่ย้ำนี้หน่อยดีกว่าเพราะว่าเสาร์ที่16นี้แล้วนะครับผมที่จะได้ไปกรี๊ดกันตายเลยกับซูเปอร์จูเนียร์เอ็ม
สองเพลง ใช่ ถูกต้องค่ะก็ ใครอยากไปนะคะก็ซื้อบัตรได้นะคะที่ Thai Ticket Major นะคะหรือ www.thaiticketmajor.com นะคะหรือว่าโทรไปที่ TTM Call Center ก็ได้นะคะซื้อบัตรเลยตอนนี้มีเหลืออยู่2ราคา
ครับ
4,200 บาทกับ 3,500 บาทซึ่ง 4,200 บาทจะได้อะไรพี่แจ็ค
อันนี้ย้ำเลย 4,200 บาทถ้าซื้อแน่นอนเนี่ยนะครับจะได้รับโปสเตอร์ไปก่อนชัวร์ๆแล้ว 1 แผ่นแต่ถ้าคุณซื้อตั้งแต่วันที่
หนึ่ง
2 นะครับจนถึงก่อน 14 กุมภาพันธ์ตอนเที่ยง
ครับผม
นะฮะคุณจะมีโอกาสครับได้ลุ้น fan party ด้วย
นี่
fansign
fansign
เข้าไปเนี่ยนะครับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์คือวันศุกร์
ครับผม
ที่เป็นงานแถลงข่าวแล้วก็เหมือนเจอแฟนๆก่อนนะครับจะมีผู้โชคดีจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่ถูก
ใช่
random ขึ้นมาและไปรับลายเซ็นจากมือของซูเปอร์จูเนียร์เอ็มเลย
ใช่แล้วค่ะก็ใครอยากจะไปร่วมสนุกหรือไปรับลายเซ็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องซื้อบัตรก่อนนะ
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับผมเหลือแค่
อันดับแรกเลย
4,200 กับ 3,500 ซึ่งต้องบอกว่ามันยากมากๆแล้ว
ใช่แล้ว มันไม่เหลืออะไรอยู่แล้วเนี่ย
มันเกือบจะหมดแล้วไง
ถูกต้อง นะคะก็รีบๆนะคะจะได้ไปเจอกันวันที่16
งานนี้นะฮะบอกก่อนเลยเพราะว่าผมเนี่ยเห็นทีมงานเตรียมงานเนี่ยครับต้องบอกว่าทึ่งมากๆเพราะว่าทั้งแสงสีเสียงมาแบบจัดเต็ม
ตะการตามาก
บางคนบอกเอ๊ะงาน fan party มันจะแบบเอ๊ะมันจะยังไงนะมันจะยิ่งใหญ่อลังการไหมบอกได้คำว่าซูเปอร์จูเนียร์เอ็มไม่เคยทำอะไรแบบธรรมดาต้องยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็จะได้เจอโชว์ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยนะฮะเป็นความพิเศษที่ซูเปอร์จูเนียร์เอ็มเตรียมมาให้แล้วก็ในวันที่เป็น
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่
fansign เนี่ยเขาก็จะมีความพิเศษมาพูดคุยกันมาได้รู้จักกันแล้วก็ใครที่คิดถึงพวกเขาก็ได้เจอหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งก็ฝากกันแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
15 เรามีงานแถลงข่าวและ 16 นะครับจะเป็นงานจริงๆเต็มๆนะครับผม
ใช่ค่ะก็ใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ SM True นะคะทั้งหมดนะคะก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ /SM True Thailand นะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับผม
รู้เรื่องราวทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดนอกจากที่เราพูดไป
ถูกต้องครับตื่นเต้นและรอคอยมากแต่ตอนนี้ครับอยากพาทุกท่านกลับมาอยู่ในบรรยากาศตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวท่านนี้จะขวิดผมไปไหนครับผม
เดินตามอ่ะ
ครับผมอยากมาให้เจอกับ บังหน้าเขาก่อนครับ
ครับผม
อยากให้เจอ
เดี๋ยวเราเปิดตัวทางไหนเราเปิดเราออกทางไหน
เราออกทางด้านนี้ดีกว่าตรงนี้มีที่นั่ง
แยกเลยดีกว่านะ
ไม่แยกไม่แยกไม่แยกไปด้วยกันอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
แยกกันไม่ดีนะ
อย่าแยกกันไปอยู่ด้วยกัน โอเคครับตอนนี้ไปเจอเลยดีกว่านะครับผม2เพลงครับงานจากมะปรางหรือว่าเรียกง่ายๆว่ามะปรางโจแฟกนั่นเองนะครับผมแล้วบอกได้คำเดียวว่าดูการโชว์ของเขาให้ดีครับ ไม่มีเกมให้ดูเฉยตั้งใจดูพร้อมแล้วเจอมะปรางได้เลย
แยกกันแยกกัน
มากังมากังอย่าไปแยกกัน
กลับมองดูตัวเอง ที่เป็นอยู่เหมือนไม่มีตัวตน ที่มันเป็นไป เหมือนมีอะไรที่เรายังต้องการ จึงออกเดินตามหาในสิ่งที่หายไป แต่ยิ่งเดินไป เหมือนว่ามันยิ่งหลงทางได้แต่พยายามปลอบใจตัวเองสักวันฉันคงได้เจอสิ่งนั้น จะตามหาไม่ว่าอยู่ไหนสิ่งที่ตามหาอยู่แห่งหนใด อยากจะรู้มีจริงใช่ไหมที่ฉันรอ ก็แค่ขอให้เจอสิ่งนั้นภาวนาขอมันอยู่ทุกวันในใจฉันมีเพียงความหวังที่อยากจะเจอ สักที มีเธอแล้วมันช่างสุขหัวใจไม่ว่ามองไปทางใดมันก็ช่างสวยงาม อยากจะอยู่กับเธอได้ไปทุกยามโปรดอย่าหนีฉันไป ไหน แค่มีเธอมาอยู่ข้างกันรับรองว่าฉันนั้นจะไม่เปลี่ยนใจ ให้เธอคนเดียวตลอดไปหมดทั้งใจให้เธอเป็นดังสายล ช่วยพัดมาในชีวิต ส่งความเย็นอีกนิดนานี่นานานาลมจ้า ช่วยพัดให้นานหน่อยนะ ก็เธอนั้นคือความรักอยู่รีบไปอยู่ด้วยกันได้ไหมลมจ้า ช่วยพัดให้แรงเข้าไว้ฉันกำลังสุขหัวใจ อยู่รีบไปอยู่ด้วยกันได้ไหมให้นานนานานี่นานานี่นานานี่นานานา นานี่นานานี่นานานี่นานานา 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 มีเธอและมันช่างสุขหัวใจไม่ว่ามองไปทางใดมันก็ช่างสวยงาม อยากจะอยู่กับเธอเรื่อยไปทุกยามได้โปรดอย่าหนีฉันไป ไหน แค่มีเธอมาอยู่ข้างกันรับรองว่าฉันนั้นจะไม่เปลี่ยนใจ ให้เธอคนเดียวตลอดไปหมดทั้งใจให้เธอเป็นดังสายลมช่วยพัดมาในชีวิต ส่งความเย็นอีกนิดนานี่นานานาลมจ้า ช่วยพัดให้นานหน่อยนะ ก็เธอนั้นคือความรักอยู่รีบไปอยู่ด้วยกันได้ไหมลมจ้า ช่วยพัดให้แรงเข้าไว้ฉันกำลังสุขหัวใจ อยู่รีบไปอยู่ด้วยกันได้ไหมให้นานนานานี่นานานี่นานานี่นานานาโอนานี่นานานี่นานานี่นานานา นานี่นานานี่นานานี่นานานา นานี่นานานี่นา นานี่นานา นา
นานี่นา
นา นานี่นานานี่นานานี่
สิ่งที่
เสียงน่ารักอ่ะ
เอา คนน่ารักไงก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอาหลบให้เขาหน่อยสิ
เอาไปถูกเอ้ยอ่ะ มะปรางย้ำอีกที
สวัสดีมะปรางด้วยนะคะ
อันนี้ผมสั้นเร็วเหลือเกินนะครับผมนะฮะอันนี้ให้เกียรติกับรายการเรามากนะครับเพราะว่าคุณภูมินะครับผมปกติก็ต้องรีบกลับไปดูกิจการเขาแล้วเพราะว่าเขามีเหมืองแร่อยู่ ที่ทางพิจิตร
เหรอฮะ
ครับแล้วก็มีเหมืองพลอยที่จันทร์ด้วย
เฮ้ยถามจริง
ครับผม
คุณ
นี่ให้เกียรติกับรายการมากเพราะว่าเวลาเขา
จริงเหรอ พี่เหมืองจริงเหรอคะ ใครวะ
อ่ะโอเคนะฮะแต่เดี๋ยวให้มะปรางฝ่ายสักนิดก็แล้วกันนะครับย้ำว่าสำหรับใครที่ชอบเพลงนี้ของมะปรางจริงเนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
สนับสนุนกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 496547 ค่ะ หรือว่าเข้าไปทักทายกันที่แฟนเพจของปางนะคะ ที่มะปาง .new นะคะ Facebook ค่ะ
มะปาง .new
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดถึงพวกเราโจแฟกนะคะ คืนนี้ก็ไปหาพวกเราได้นะคะ ที่มหาลัยศิลปากรค่ะ
เล่นรอบไหนคะเล่นกี่โมงคะ
เล่น5 ทุ่มค่ะ
5 ทุ่มนะคะ
ไปหนุกหนานกันได้นะครับ เห็นว่ามีงานกิฟต์
งานกิฟ
นะฮะโอเค แต่แน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่าลืมสนับสนุนกันละกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยมะปรางนะฮะมีอะไรก็มาฝากเราได้แบบนี้นะครับผมนะฮะและคราวหน้าเชิญอีก มาเต็มๆอีกโจแฟกมาเต็มๆกันอีก นะฮะโอเคแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณด้วยนะครับคุณมะปรางครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
แบบนี้เลยครับผมคือความตั้งใจเราออกมาครับเชิญครับ เราเข้านี้เลย
นะคะเอาล่ะเรื่องดีๆนะคะที่มะปรางนำมาฝากนะคะก็ผ่านไปแล้วแต่เราก็มีเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะมาฝากกันเพราะว่ารายการสยามเด็กเล่นนะคะเรามี MV ชัยชนะนะคะเนื้อหาดีๆภาพสวยๆเพลงเพราะๆมาฝากกันโดยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เรียบเรียงโดยพี่บอยโกสิยพงษ์นะคะแล้วก็แต่งเนื้อร้องร่วมกับพี่สแตมนะคะนำมาเรียบเรียงและขับร้องใหม่โดยศิลปินขวัญใจวัยรุ่นอย่าง Room 39 ในแคมเปญของแบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่กำลังจะเตรียมตัวสอบในช่วงนี้นะคะให้มุ่งมั่นแล้วก็พยายามเพื่อจะให้ถึงชัยชนะนะคะเพราะว่าอนาคตเนี่ยอยู่ที่ความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามสอบครั้งสำคัญนะคะต้องมุ่งมั่นทำให้เต็มที่แล้วก็ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวันนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราไปชม MV เพลงนี้กันดีกว่านะคะเพลงชัยชนะค่ะไปดูค่ะ
ดูสีเสื้อผมซะก่อน
กลับบ้านดีกว่า Destiny เหรอ
ใช่ชอบมากเลย
ร้องที่ไหน
มาแล้ว
ไม่เขาไปไหน
งาน True Move ไง อาทิตย์นี้ก็มีอีก
อาทิตย์นี้ก็มี
เธอไปไหนอะ
ไปลพบุรี
นี่ไง True Move H สัปดาห์นี้ไปลพบุรี
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งไปพัทลุง
แล้วคุณไปปะ
ฮะ
คุณไปปะ
พี่โด่งไป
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 อ๋อเขาไม่เอาคุณแล้วใช่ไหม
เอาอยู่เขาอยู่แต่ขออนุญาตไงคือ เขาไปถ่ายละครบ้าง
มีละคร
มีงานละครกับเขา
เล่นเป็นไรสัตว์เลี้ยงเหรอ
เล่นเป็น สัตว์เลี้ยงบ้าอะไรเราฮะเล่นเป็นคนเลี้ยงสัตว์
อ๋อเล่นคนเลี้ยงสัตว์นะ
นะเดี๋ยวรอติดตามด้วย ติดตามภาพความเคลื่อนไหวได้นะครับใน Instagram ของผมนะครับ JACKRAIDER Jack Rider JACKRAIDER Jack Rider
นะคะแล้วก็
J
พอแล้ว ไอ้ก็ย้ำจังนะคะถ้าตามซานินะคะก็ง่ายๆนะคะ
ตามซานิ
ZANIZINA ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคนะครับอ่ะ เฮ้ยติดตามได้
ค่ะ
ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วของคุณอ่ะ
อะไร
พอไหมถึงไหนแล้ว
ใครอะไรถึงไหน
ละครล่ะ
ก็ถ่ายอยู่ไง เออ โง่
อ้าว <laughs> เดี๋ยวเล่นเป็นคนโง่เหรอในเรื่องนี้
ครับผม
ขอบคุณมาก
โดนแกล้งโดนรังแกเลยแต่เราไม่รู้เราคิดว่าตัวเองอะฉลาดที่สุดแล้ว
เหรอ
ใช่
ขอให้โชคดีมาอ่ะแต่ว่าฝากก็อย่าลืมไปเชียร์กันได้นะครับสำหรับ
ใช่
True Move H ที่ชวนทุกคนมาเปลี่ยนเป็น H กับเรา
ใครอยู่ลพบุรีเดี๋ยวไปเจอกันใช่ค่ะ
อ่ะได้เลยนะครับผมขอบคุณเสื้อบ้านนะของผมจากเฟลโลนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้5โมงเย็นเรามีนัดกันเหมือนเดิม
ใช่ว่าพรุ่งนี้เราจะหวานแหววกันแค่ไหนเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันแห่งความรัก
ถูกต้อง 14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ฮะถึงถึง
ลาคนดูไปแล้วเพียงแค่นี้
ชะถึงถึงถึงชะถึงถึง
พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนรัก ปะไปก่อน
ไปนะคะไปนะคะสวัสดีค่ะ ขอลาไปเพียงเท่านี้